สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนเพื่อนๆ ลบลายน้ำ Inshot นะคะ ขั้นตอนแรกก็ถ้าใครที่มีแอป Inshot นะคะ เราก็เข้าไปใน Inshot กันเลยเนาะ เข้าไปใน Inshot แล้วก็ เลือกเอ่อ วิดีโอนะคะ เดี๋ยว Wilaiguy จะเลือก พอเลือกวิดีโอแล้วเราก็เห็นไหมคะ Inshot ตรงนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็มีกากากบาทเล็กๆ อันนี้ค่ะ เพื่อนๆก็กดเข้าไปเลยนะคะ กดเข้าไปตรงกากบาทนี่เลยค่ะ แล้วก็ไปที่ลบฟรีค่ะ ลบฟรีนะคะ เราจะต้องดูโฆษณาเขาก่อนนะคะ ดูให้จบโฆษณานี้ก่อนแล้วเราค่อยกดปิดนะคะ ถ้าเราไม่ดูโฆษณาไม่จบเราจะลบไม่ได้นะคะ ได้แล้วค่ะ กดปิดเลยค่ะ แค่นี้เลยค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆไม่มีแล้วนะคะ Inshot ลายน้ำ Inshot ไม่มีแล้วนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ